สวัสดีครับ ผมมีเรื่องเล่าที่ผมได้อ่านมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ เมื่อ 26 เมษายน 2529 เป็นอีกวันแสนเศร้าที่โลกต้องจดจำ เพราะวันนี้เมื่อ 34 ปีที่แล้ว โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิล Chernobyl Nuclear Power Plant เกิดการระเบิดขึ้น และถือได้ว่าเป็นอุบัติภัยของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์คือ ความรุนแรงระดับ 7 ซึ่งเป็นความรุนแรงสูงสุด และเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงที่สุดในรอบ 56 ปี ตั้งแต่มีการก่อตั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขึ้นมาในโลกนี้ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิล ตั้งอยู่ที่เมืองพรีเพียตภายใต้การปกครองของประเทศสหภาพโซเวียต ซึ่งปัจจุบันคือที่ตั้งของประเทศยูเครน เหตุการณ์ระเบิดครั้งนั้นเกิดจากเตาปฏิกรณ์1ใน 4 เตาของโรงไฟฟ้าเกิดไฟไม่นานถึง 9 วัน หลังทดลองเดินเครื่อง มีผู้เสียชีวิตทันที 47 ราย พื้นที่ในรัศมี 30 กิโลเมตร รอบโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล ถูกประกาศให้เป็นเขตอันตราย และต่อมาเพียง 1 ปี มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เพิ่มเป็น 4,000 คน ความน่ากลัวเกิดขึ้นหลังจากนั้น เพราะการระเบิดได้ปลดปล่อยสารกัมมันตรังสีมากกว่าระเบิดปรมาณูที่สหรัฐอเมริกาถล่มเมืองฮิโรชิมาและนาซากิ ในสงครามโลกครั้งที่ 2 ถึง 100 เท่าราว 6 ตัน ไม่นับรวมคนนับพันที่เป็นมะเร็ง และเสียชีวิตในอีกหลายปี ต่อมาการระเบิดครั้งนั้นทำให้เกิดการรั่วไหลของสารซีเซียม 137 ได้ตกค้างอยู่ในระบบนิเวศ มีรายงานว่าในรัศมี 30 กิโลเมตร ซึ่งมีประชาชนอาศัยอยู่ราว 5-8 ล้านคน กลายเป็นเขตปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีเข้มข้น และแพร่กระจายไปอีก 14 ประเทศแถบยุโรป ไกลถึงออสเตรีย สวีเดน ฟินแลนด์ นอร์เวย์ ซึ่งมีการตรวจพบสารปนเปื้อนทั้งในพืชพันธุ์ ธรรมชาติ ในเนื้อสัตว์ และนมวัวช่วง 3-5 ปีแรกหลังการระเบิด พบว่ามีผู้ป่วยมะเร็งต่อมไทรอยด์เนื่องจากได้รับสารปนเปื้อนไอโอดีน 131 ที่แฝงมากับนมวัว จากวัวที่กินหญ้าปนเปื้อนสารดังกล่าว ในปีพุทธศักราช 2535 เด็กๆ ในยูเครนป่วยเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์เพิ่มขึ้น 7 เท่า มีรายงานว่าแม้เหตุการณ์จะผ่านมานานร่วม 30 ปี แต่กัมมันตภาพรังสีของซีเซียม 137 ยังตกค้างอยู่ในปริมาณเกือบจะเท่าเดิม และนั่นก็ได้หักล้างความรู้เดิมที่ระบุว่าครึ่งชีวิตของมันเท่ากับ 30 ปี แต่ความจริงแล้วเมื่อมันถูกปล่อยไปอยู่ในสภาพแวดล้อม ครึ่งชีวิตของมันกลับยาวนานถึง 180-320 ปีเลยทีเดียวสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งรัสเซียรายงานว่านับถึงปี 2553 มีคนอย่างน้อย 140,000 รายในยูเครนและเบลารุส รวมทั้งอีก 60,000 รายในรัสเซียเสียชีวิตจากโรคที่เป็นผลพวงจากการได้รับสารปนเปื้อนจากการระเบิดครั้งนี้ และกรีนพีซ องค์กรเคลื่อนไหวเพื่อสิ่งแวดล้อม เคยออกมาแสดงความเห็นเมื่อเดือนสิงหาคม ปี 2553 ว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่คนทั่วโลกรับรู้นั้นอาจจะต่ำกว่าความเป็นจริง เพราะผลกระทบต่อสุขภาพและชีวิต เนื่องจากการปนเปื้อนจากสารซีเซียม 137 จะยังตกค้างในสิ่งแวดล้อมไปอีก 100 ปีทีเดียว ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ